สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องเล่า ชื่อเรื่องว่า แค่ถวายน้ำหนึ่งแก้ว อานิสงส์แรงกว่าการสร้างวิหาร เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูกฎด้วยนะครับ เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง การทำบุญสามารถทำได้ในรูปแบบต่างๆกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นการเข้าวัดไหว้พระทำบุญ การใส่บาตรในตอนเช้า การถวายสังฆทาน การช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหน ก็ถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งดีๆในการสร้างบุญ ความดีที่ติดกับตัวของเราไปตลอด ถวายน้ำแค่หนึ่งแก้ว แต่ทำไมบุญมากกว่าสร้างวิหาร เรื่องของการสร้างบุญที่อาจจะยังสับสนกันในการสร้างบุญที่เกิดอานิสงส์มากนั้น ไม่ใช่การใช้เงินมาก แต่ด้วยอะไรยายคนหนึ่งเป็นผู้ปฏิบัติธรรมในระดับหนึ่ง แต่ไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่ก็ไม่เดือดร้อน อนาทรใจ เพราะจิตนั้นอิ่ม จิตนั้นปิติทุกวัน ด้วยการถวายน้ำสะอาดบริสุทธิ์ หน้าองค์พระปฏิมาทุกวัน ก่อนถวายน้ำ ยายจะสงบจิตให้นิ่งในระดับที่ไม่มีเรื่องอื่นกวนใจ ไม่ส่าย ไม่แวบไปแวบมา ถวายน้ำ ยายสมาทานศีลห้าง่ายๆ แต่ปักจิต ปักสัจจะเลย แบบต่อให้จะไม่มีชีวิต ก็จะไม่ละเมิด ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่คดโกงเอาเปรียบ ไม่ยุ่งกับคนที่มีครอบครัว ไม่โกหกพูดเพ้อเจ้อ ไม่กินของมึนเมา แต่สมพลังและถวายน้ำ พร้อมทำการเจริญภาวนา พร้อมกันว่า ขอถวายน้ำเป็นพระพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และพิจารณาน้ำสะอาดตรงหน้า ดังจิตที่ไม่ขุ่นมัว จิตที่สะอาด การบูชาที่ไม่มีอะไรแอบแฝง ต่อจากนี้ทุกลมหายใจจะพิจารณาทุกอย่างด้วยสติ ทุกเรื่องที่เข้ามาจะเอาศีลพิจารณาก่อนด้วยความสะอาดแห่งจิตทุกประการ ดังน้ำที่ถวายนี้ พร้อมกับให้อภัยทานกับทุกสิ่ง ทุกคนทุกสรรพสัตว์ ไม่ติดใจเอาความ ไม่ว่าชาติไหน ขอจบขอสิ้นเวรกันไปเถิด การสร้างบุญแบบนี้ครบทั้งทานศีลภาวนา การให้อภัยทานที่ยิ่งใหญ่ในครั้งเดียว ผลบุญย่อมมาก ย่อมส่งผลกับผู้สร้าง ผิดกับการสร้างวิหาร ที่หวังจะเอาชื่อตนเองติดเพื่อประกาศบุญบารมี หรือแม้แต่การไปบังคับคนที่ไม่เต็มใจ ดังที่คนที่มีอำนาจชอบทำกัน หรือเอาเงินหลวง ของหลวง แรงงานคนไปสร้าง ซึ่งไม่ใช่หน้าที่บุญ ก็ได้ตามเหตุ ถ้าเหตุดี ถ้าเจตนาดี ก็ได้มาก แต่เพื่อหวังผลเอาเข้าประโยชน์ตนก็น้อยไปตามกิเลส ตามเจตนานั้น และที่บอกว่าทำไมน้ำสะอาดแก้วเดียวได้บุญมากกว่าสร้างวิหาร เพราะการถวายน้ำถึงพร้อมมีการให้อภัยทาน อานิสงส์ของวัตถุทาน ไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหน เทียบไม่ได้เลยกับการให้อภัยทาน รวมถึงธรรมทาน แต่การสร้างวิหารด้วยจิตบริสุทธิ์ ด้วยการสืบทอด ด้วยการยังประโยชน์แก่สาธุชน และผู้ปฏิบัติธรรม พระสงฆ์ยังคงเป็นบุญใหญ่ และยังควรสร้างในวัดที่ยังไม่มีหรือชำรุด ขอให้พิจารณาด้วยสติด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอบุญรักษา คำถวายน้ำพระพุทธเจ้า อะระหะตาทีหิ นะวะคุเนหิ สมันนาคตัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง อุทะกังเทมิ ข้าพเจ้าขอถวายน้ำ ใช้น้ำฉันนี้ แด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีคุณ9ประการ มีความเป็นพระอรหันต์เป็นต้น ถ้าเราถวาย2คนขึ้นไป ให้เปลี่ยนจากเทมิเป็นเทมะ การถวายน้ำสะอาดใส่แก้วที่สะอาดสวยงามถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น สามารถทำได้ด้วยการถวายน้ำนั้นต่อหน้าพระพุทธรูปทุกวัน ให้ตั้งจิตประดุจหนึ่งว่าพระพุทธองค์ทรงประทับนั่งอยู่ตรงหน้าของผู้ถวาย จะถวายเวลาใดก็ได้ทั้งนั้น อานิสงส์นั้น เป็นภาวะปัจจัยให้การเวียนว่ายตายเกิดของเราต่อไป เพื่อทำบารมีนั้นจะสะดวกด้วยการไม่ขาดแคลนน้ำในการดำรงชีวิต ในขณะที่เราจะทำบารมีต่อไป ในขณะที่เราจะถวายน้ำนั้น เราจะต้องจับแก้วด้วยมือสองข้าง ยกขึ้นสูงเหนือศีรษะเล็กน้อย และกล่าวคำถวาย และอธิษฐานออกจากวัฏฏะ เสร็จแล้วก็จับแก้วด้วยมือทั้งสองเหมือนเดิม แล้วน้อมใจและกายถวายน้ำ ไม่ควรใช้มือเดียวถวาย และไม่ควรทำตัวแข็งตรง ดังนั้นในใจของเราจะต้องน้อมถวายด้วยความศรัทธา กายของเราก็จะน้อมตามใจไปด้วย แก้วที่ใส่นั้นควรจะเป็นแก้วน้ำขนาดปกติ เป็นแก้วอย่างดีสวยงาม และต้องซื้อมาใหม่ ไม่เคยถูกใช้มาก่อนด้วย อย่าประหยัดค่ะ ควรหาแก้วที่สวยงามที่สุดเท่าที่เราจะหาได้ ไม่ควรใช้แก้วใบเล็กๆ และเมื่อแก้วนั้นเก่าหรือใช้นานแล้ว ควรเปลี่ยนเป็นแก้วใบใหม่ การทำความสะอาดองค์พระพุทธรูปหิ้งพระ เชื่อว่าหลายท่านที่บูชาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือองค์มหาเทพที่ประดิษฐานอยู่บนหิ้งพระ ได้เคยลองทำความสะอาดหิ้งพระด้วยตัวเองมาแล้ว ถ้าเราสมมติว่าหิ้งพระเปรียบเสมือนดวงจิตของเรา การที่นานๆครั้งจะทำความสะอาด ปล่อยให้ฝุ่นหนาเตอะจนยากแก่การทำความสะอาด ก็ไม่ต่างอะไรกับจิตใจของเรา ที่ถูกสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม สกปรก เลอะเทอะเคลือบไว้ ยากจนจะสลัดมันออกจากในจิตของเราออกไป ด้วยเหตุนี้พระพุทธองค์ได้แฝงกุศลบายธรรมในวันพระเอาไว้ ให้เราได้มีโอกาสชำระจิตใจ สลัดสิ่งที่ไม่ดีไม่งามในจิตใจออกไปในทุกๆวันพระ แค่สัปดาห์ละครั้ง จิตใจเราก็จะสะอาดขึ้นดีขึ้น ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ ในแต่ละวันชีวิตเราพบเจออะไรมามากมาย ทั้งด้านดีและไม่ดี โดยเฉพาะด้านไม่ดีจะฝังอยู่ในจิตใจของเราตลอดเวลา เดี๋ยวเรื่องนั้นเรื่องนี้สะสมพอกพูนอยู่ตลอด ต้องหาโอกาสชำระสิ่งที่ไม่ดีออกไป ให้สะอาดไม่มีอะไรมาเคลือบไว้ การทำความสะอาดหิ้งพระในทุกวันพระ จะค่อยๆขัดเกลากิเลสจิตใจ ให้ท่านละเอียดและประณีตขึ้นเป็นลำดับ ในขณะที่ท่านตั้งใจทำความสะอาดหิ้งพระ เพื่อชำระฝุ่น สิ่งสกปรก จิตของท่านจะมีสมาธิไม่วอกแวก พยายามไม่นึกถึงเรื่องอื่นใด นึกแต่เพียงว่านี่คือที่ประทับของพระพุทธเจ้า หรือองค์มหาเทพ ต้องทำให้ดีที่สุด สะอาดที่สุด อย่าเอาความยากลำบากในการทำความสะอาดมาเป็นอารมณ์ ถ้าจิตนึกถึงเรื่องอื่น พยายามดึงจิตกลับมาให้อยู่กับการทำความสะอาด หิ้งพระบัลลังก์โชค ถูกออกแบบมาให้ทำความสะอาดได้โดยง่าย ด้วยทั้งรูปทรงและวัสดุที่ใช้ในการทำความสะอาดแต่ละครั้ง ควรพิถีพิถันไม่ควรรีบ ค่อยๆปัดฝุ่นด้วยแปรงขนกระต่าย หรือแปรงทาสี ไล่จากที่สูงลงต่ำ ไล่จากตรงกลางออกไปด้านข้าง ในช่วงจังหวะที่ท่านตั้งใจทำความสะอาดอยู่นั้น จิตของท่านจะเป็นกุศล เพราะจิตมีสมาธิไม่ผิดศีล ทั้งกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม ผลของบุญที่ได้ไม่ต่างอะไรกับที่ท่านได้นั่งสมาธิเลยทีเดียว การทำความสะอาดองค์พระพุทธรูป หิ้งพระ และเปลี่ยนผ้าขาวรองพระ ขั้นตอนการทำความสะอาดและเตรียมสรงน้ำพระ 1. นำผ้าเช็ดหน้าใหม่หรือฟองน้ำใหม่ มาเช็ดทำความสะอาดองค์พระ หากเป็นกรอบรูปพระ ให้ใช้ฟองน้ำชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดทำความสะอาดให้ทั่ว หากเป็นพระเครื่อง ควรเก็บใส่กล่องไว้ จัดให้เป็นระเบียบ เมื่อทำความสะอาดองค์พระพุทธรูป และองค์พระต่างๆเสร็จแล้ว ให้อัญเชิญไว้ที่โต๊ะอื่นๆก่อน ประดับโต๊ะด้วยดอกไม้ หรือกลีบดอกไม้โรยสวยงาม เตรียมดอกไม้พวงมาลัยน้ำอบขันเงินสำหรับใส่น้ำ จากนั้นทำความสะอาดโต๊ะหมู่บูชา เตรียมน้ำโรยดอกไม้และใส่น้ำอบลงขันเงิน จากนั้นเริ่มสรงน้ำพระกัน คำกล่าวขอขมา การขอขมาก่อนทำความสะอาดหิ้งพระ เพื่อไม่ให้เกิดเป็นโทษภัย ให้เริ่มจากการตั้งนะโมสามจบ และกล่าวคำขอขมาดังนี้ รัตนัตเย ปมาเทนะ ทวารัตเยนะ สัพพังอปราทัง ขมัตตุโนพันเต แปลว่า กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ที่ข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้งในพระรัตนตรัย ด้วยความตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี ต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดี ขอพระรัตนตรัยได้โปรดยกโทษให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด จากนั้น จึงค่อยอัญเชิญพระพุทธรูปไปตั้งสรงน้ำณที่ที่กำหนดต่อไป บทสวดอธิษฐานก่อนสรงน้ำพระ น้ำที่ใช้สรงพระพุทธรูปควรเป็นน้ำสะอาดบริสุทธิ์ สามารถดื่มกินได้ โดยจะผสมเครื่องปรุงเช่นผงขมิ้น แป้งน้ำอบไทย และกลีบดอกไม้เป็นต้น เมื่อถึงเวลาสรงน้ำพระให้เริ่มตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวคำอธิษฐานว่า อิมินา สินจะเนเนวะโรโคโสโก อุปัฏฐโว นิพพันตุ สัพพโส เอเตสุขี โหนตุ นิรันตรัง แปลว่า เดชะข้าสรงน้ำ พระชุ่มฉ่ำตลอดกาล ทุกโศกโรคภัย อันตรธาน เป็นสุขเถิด ครับท่านผู้ฟังนี่ก็คือเรื่องราวที่ครูกฎ ได้หามาวันนี้นะครับ หากครูกฎผิดพลาดประการใดครูกฎก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ สุดท้ายนี้ครูกฎก็ต้องขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย บารมีของพระโพธิสัตว์ พระอริยเจ้าทุกๆพระองค์ จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุข ความเจริญ แคล้วคลาดจากโรคภัยพยันตรายทั้งปวง สำหรับคลิปนี้ครูกฎต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ